ถ้าหนังสือเล่มนี้ บอกว่าตีพิมพ์ตั้งแต่ปีหนึ่งห้านี่แสดงว่าถ้าปีหนึ่งห้าหลวงพ่อไม่มรณภาพ มีเหรียญที่ลงหนังสือแล้วนี่ก็ ภาษาแถวบ้านผมเรียกว่าอาซีวีเดลเลยนะ หน้าเนี้ยไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แต่ผมการันตีว่าเหรียญนี้แท้แน่นอน แล้วเหรียญพ่อแดงที่เป็นกระไหล่ทอง ไม่ค่อยสร้างด้วย แล้วก็ อันเนี้ยคือเหรียญที่แบบว่า จ้าบเลยอ่ะ เนี่ยเหรียญเนี้ย นี่ อันนี้คือ เรื่องที่ต้องฝาก นะครับให้ เรื่องราวของวัดตากล้อง ไปหากัน เพราะว่าเหรียญเนี้ย หน้าเหรียญลงว่าพุทธสาโล อ่าพุทธสาโลเนี่ยฉายาใคร อ่าพุทธสาโลเนี่ย เหรียญวัดตากล้องเหรียญนี้ นี่ พุทธสาโลเนี่ย เป็นชื่อฉายาอยู่แล้วอ่าแล้ววัดตากล้องเนี่ยใครเป็นผู้สร้างเหรียญนี้
หลวงพ่อแช่มไหมครับ
อ่าก็อยู่ที่ว่า เหรียญเนี้ย ชื่อฉายาเนี่ยจะบอกว่าท่านใดเป็นผู้สร้างเหรียญนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นะ น่าสนใจ
ทองเหลืองเท่าไหร่
กล่องเหลืองอะเหรอ กล่องเหลืองนี้เอาถ้ากล่องเหลืองเอานะ เอากำไร นิดหน่อย
ครับ
กล่องเหลืองเอาหมื่นเดียว แต่ตอนนี้เปิดกล่องพัสดุก่อน พัสดุอย่าส่งมานะถ้าผมไม่บอกให้ส่ง อันนี้ผมบอกให้ส่ง เขาจึงส่งมา เป็นของที่ผมชอบ จึงส่งมาได้
อืม
อ่านี่เป็นของที่ผมชอบพ่อแดงไม่มีห่วงนี่เออพ่อแดงไม่มีห่วงเมื่อวานหนังสือเล่มไหนลูกแล้วเขาเขียนว่าอะไร ข้อความข้างๆเขียนว่าอะไร เอ้าพี่สุนันท์เป็นคนส่งมาเหรอ
ใช่พี่
พี่สุนันท์ส่งมาให้เหรอครับ
ใช่
อันนี้เป็นหนังสือ ของอภินิหารพระเครื่อง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เขาเล่าเรื่องวัดเขาบันไดอิฐ อ่า นี่ แล้วเขาก็มีรูปในหนังสือเล่มนี้มีรูป
อืม
เหรียญหม้อแดง
ใช่
นี่เหรียญตระกูลโจ นะครับแล้วก็ เหรียญไม่มีห่วง เขาก็มีลงในหนังสืออภินิหารนานนมแล้วนะ
ใช่ตั้งแต่ปีหนึ่งห้าปีหนังสือเล่มเนี่ย
หนึ่งไหนนะ
หนึ่งห้า
เฮ้ย
จริงๆเขาบอก หนึ่งห้า
ด่วนเลยพี่สุนันท์ พี่สุนันท์อยู่ในไลฟ์ผมเปล่า ถ้าหนังสือเล่มนี้ บอกว่าตีพิมพ์ตั้งแต่ปีหนึ่งห้านี่แสดงว่าถ้าปีหนึ่งห้าหลวงพ่อไม่มรณภาพ มีเหรียญที่ลงหนังสือแล้วนี่ก็ ภาษาแถวบ้านผมเรียกว่า อาร์ ซี วี เดลเลยนะ หนังสือตีพิมพ์ปีหนึ่งห้าหรอ
ใช่
เนี่ยถ้าปีหนึ่งห้านี่มีเหรียญนี้อยู่แล้วนี่คือต้องบอกว่าว่าพระเนี่ยดูแท้จาก นะ ในองค์พระว่าเป็นงานตรงปีหรือเปล่า ซึ่งเหรียญแบบเนี้ยตรงกับเหรียญพ่อทบหนึ่งสองด้วยนะ แบงค์ search เหรียญพ่อทบหลังยันพ่อแดงดิ ก็หลวงพ่อยังไม่มรณภาพปีหนึ่งห้า อ่ะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบเหรียญที่แพงนะเหรียญนี้ก็หลายๆหมื่นนะ
เออ
นี่
ก็เกิบเหมือนกันเลย
อ่าเหรียญพ่อทบ
เฮ้ย ตกเดียวกันเลย
นี่ ก็แสดงว่าเหรียญ ลักษณะแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยลายมือคนแกะลายมือเดียวกัน อันนี้น่าจะปีหนึ่งสองเสาห้านะ
อืม
นี่ไงลงปีหนึ่งสองนี่ไง
อืม
ก็หนึ่งสองอ่ะมีงานของเหรียญ ลักษณะนี้แล้วอ่ะ
อืม
อ่าแสดงว่างานแกะแบบเนี้ย ก็ ทันพ่อแดงอยู่แล้ว
ใช่
อ้าว คือต้องบอกครับว่า คนน่ะ ที่พูดว่าพ่อแดงเหรียญเนี้ยวัดไม่ได้สร้างเนี่ย คือไม่ได้ไปสืบประวัติจากคนเฒ่าคนแก่ที่รับเหรียญนะไปอ่านหนังสือเล่มนึงแล้วเขาเขียนไว้
อืม
ว่า วัดไม่ได้สร้างแต่ถามว่า ไอ้วัดไม่ได้สร้างเนี่ยผมถามว่าคนอื่นสร้างให้หลวงพ่อเสกได้ไหม
ได้
และและไอ้ที่บอกวัดไม่ได้สร้างอ่ะอ้างอิงจากใครสัมภาษณ์ใคร
นั่นเลย
แต่หนังสือเล่มนั้นอะปีหนึ่งเจ็ด ถ้าหนังสือเล่มนี้ปีหนึ่งห้าจริงแล้วผมก็เลือกที่ผมชอบบล็อกนี้เพราะบล็อกนี้มันเป็นบล็อกที่งานแกะ ลึก
อืม
คม นะครับซึ่งผมบอกเดี๋ยวหลักฐานก็มาเรื่อยๆ แต่ไอ้คนที่ตีเก๋อะไม่มีหลักฐานหรอกเพราะมันไม่ได้เก๋
ใช่ ตอนนี้คนเพชรยังรับซื้อเลยจำนวนด้วยหลักฐาน ลักษณะของเหรียญแท้ชัดเจนครับ
เอาครับพี่สัญชัยเหรียญเท่าไหร่ อ่าพี่สัญชัยเอาเหรียญกี่ตังส่งเข้า inbox ได้ตอนนี้เลย inbox เฟซผมเนี่ย
ส่งเข้า inbox พี่โอ๊ตได้เลยครับพี่สัญชัย ผมแอบเก็บไปแล้วครับชัดเจน
ผมคนบ้านลาดก็รับซื้อเกิดมาก็เห็นแล้วขอบคุณครับพี่ชานนท์พิบูล ซึ่งถามว่าเหรียญแบบนี้ทำไมผมไม่ตีเก๊ล่ะ เพราะว่าผมรู้ว่างานของเหรียญแบบนี้ คือเหรียญแท้ เนี่ยแล้วยิ่งเหรียญสมเด็จโตนะ ก่อนปีสองพันห้าร้อยนะ ผมรับซื้อไม่อั้น
ยากเลย
อ่าเพราะเรามาเล่นเหรียญปีหนึ่งห้ากันนะ ผมเล่นเหรียญก่อนปีสองพันห้าร้อย
อืม
พศลึกกว่าด้วย
ได้
ทันปู่นาคด้วย
ของผมเลี่ยมทองขึ้นคอเรียบร้อยครับสวยมากผมขอแบ่งด้วยคนนะครับ พี่นฤพล
วันนี้ปู่ทวดศูนย์แปดหน้าโบราณก็โดนตีเก๊อีกแล้วดูเป็นอย่าไปสนใจไอ้คนดูไม่เป็น
ครับ
อย่าปล่อยให้คนดูไม่เป็นมาตีไอ้นั่นเก๊ไอ้นี่เก๊แล้วไปปัญญาอ่อนตามเขาไม่เอา คนดูแท้เขาเล่นกันได้ นะไอ้คนดูไม่เป็นก็ปล่อยไป อย่าไปให้ความสำคัญ นะครับคนดูแท้เขาเล่นกันได้ไอ้คนดูแท้ก็ไม่ได้สนใจกับไอ้คำพูดหรอกครับว่าเก๊อะอย่างผมเนี่ย ใครบอกเก๊เก๊ผมก็ไม่สนผมก็ซื้อ แล้วคนดูเป็นเหมือนผมเขาก็ซื้อ แน่นอนครับพระแท้คนดูเป็นมีเขาเล่นกันได้ นะครับนี่ สุดยอดครับพี่สาโรจน์บล็อกแบบนี้เจอบ่อย
อืม
แต่ถ้าเป็นบล็อกแบบเมื่อกี้อะบล็อกลึกๆกับไม่ค่อยเจอ อ่านะครับซึ่งบล็อกในหนังสือเนี่ยเป็นบล็อกที่ผมบอกเสมอว่าผมซื้อแพงกว่าบล็อกแบบนี้ อ่าอย่างนี้ครับใครที่มีอยากขายอ่ะมีเหรียญแล้วเรียกราคามา ตอนเป็นพระของคุณน่ะคุณอยากได้เท่าไหร่คุณเรียกราคามาเออ นะครับง่ายๆตอนยังเป็นทรัพย์สมบัติของคุณคุณอยากเรียกราคาเท่าไหร่คุณก็เรียกมา
แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนครับพระบ้านผมเองลุงผมมีอยู่หนึ่งกล่องใหญ่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ อนาคตแพงแน่
อ๋อไม่ต้องรออนาคตหรอกครับแค่คิดว่าที่ทันพ่อแดงเนี่ย ถูกป่ะ พุทธคุณพ่อแดงเสกเนี่ย
มีมานานแล้วครับเรียนแบบก็มีครับพ่อแดงรุ่นนี้
เรียนแบบก็มีไม่มีหรอก
อืมไม่มีเนี่ย
ผมบอกเลยไม่มีหรอก เหรียญยังไม่เล่นใครจะมาทำเก๊เพียงแต่น่าจะไปเหรียญใช้บล็อกเดิมปั๊มย้อนยุค
อืม
นะครับ อ่ะเหรียญนี้ ใครเอา เอาพันเดียว
เอาหนึ่งพัน เหรียญหลวงพ่อแดงเอาหนึ่งพันครับ ปิดหนึ่งพันพี่บุ้ง มีชุดเหมาแบ่งไหมครับอาจารย์ ปุ๊บ
นี่ไง
อ่าพี่ชาวลิตพี่ชัดชนโอ้โหปิดกันมาเพียบเลยพี่แอนโยธาด้วย
เก็บนี่ออกก่อนลูก ตอนนี้ข้อมูลเริ่มชัดแล้วที่ทันพ่อแดงเนี่ย
อืม
ถ้าตาไก่หลายหลายหมื่น
ใช่
แบบนี้นี่ต้องบอกว่า หน้านี้แพง นี่หน้านี้คือหน้าเดียวกับในหนังสือ
อืม
นี่เห็นปะแล้วก็จะมาเป็นบล็อกนี้ นี่ ซึ่งหน้าเนี้ยถ้าคุณดูงานช่างจะเหมือนเหรียญ พระป่า
อืม
เห็นไหม หน้าแบบเนี้ย งานช่างจะคล้ายๆเหรียญตระกูลโจ คืองานเนี่ยคนละปีกันนะครับ เนี่ยงานเนี่ยงานคนละปีกันแต่อันเนี้ย เป็นเหมือนกับ อันที่ลงอยู่ ในหนังสืออันนี้ เนี่ยเนี่ยหน้าเดียวกัน อ่ะนะครับเก็บมีอีกเหรียญนึงนะ ผมบอกเลยนี่ เหรียญนี้
อือสวย กูโจ
หน้าเนี้ยไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แต่ผมการันตีว่าเหรียญนี้แท้แน่นอน แล้วเหรียญพ่อแดงที่เป็นกระไหล่ทอง ไม่ค่อยสร้างด้วย
พี่พี่บุ๋ง เอ็น เค ชอบบอกผมขอส่องนะครับอาจารย์โอ๊ต
อ่ะได้เดี๋ยวดูให้
ได้ครับพี่บุ๋ง
พ่อแดงเหรียญเนี้ยผมได้มาตอนที่ผม นะรับซื้อพระ ที่ตอนนั้นรับที่โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี
อืม
ผมก็เก็บไว้ตลอด แล้วเหรียญพ่อแดงอะนะที่เป็นกระไหล่ทองอะไม่ค่อยสร้าง
อืม
เป็นงานแท้ดูง่ายๆ
ใช่เลยไทยธนาวุฒิพ่อแดงกระไหลทองเก้าในมือเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ขาย
แกะบอกคล้ายๆวัดพลับที่ไม่นิยมเล่นกัน
อ่าไม่นิยมคนอื่นยุคยุคก่อนอาจจะนิยมน้อยกว่าเหรียญรุ่นแรก
อืม
แต่ตอนนี้ที่ทันหลวงพ่อใครไม่นิยมผมนิยมหมด
ใช่
นะครับเอาว่าอะไรที่ทันหลวงพ่อแดงใครไม่นิยมช่างเขาผมนิยมหมด ไม่รู้รุ่นแต่รู้ว่าแบบนี้แท้แน่ นึกออกไหมครับบางครั้งเวลาเราเจอพระไม่รู้หลวงพ่ออะไรแต่รู้ว่าเหรียญแบบนี้แท้แน่ นี่ เห็นป่ะแล้วกระไหล่เก่าไหม เก่า
เอาพี่
กระไหล่แบบนี้กระไหล่ศูนย์กว่านะ ใครบอกเก๊น่ะหามาขายได้ถ้าอะไรที่ผมชอบผมรับซื้อ
พระแท้แท้ที่องค์พระครับส่วนตัวไม่
อ๋อคนดูเป็นเขาซื้อ
ใช่
ไอคนดูไม่เป็นไม่ผมไม่ให้ผมไม่ให้ความสำคัญ กองเหลืองเอาหนึ่งหมื่นใช่ไหม
ใช่
มีใครปิดหนึ่งหมื่นไหม พ่อแดงไม่ห่วงปีศูนย์สามหนึ่งศูนย์ห้าครับปู่ย่าผมไปทำบุญได้มาจากวัดปลายปีศูนย์สี่
โอ้ชัดเจน
อันเนี้ยผมเชื่ออยู่แล้ว
ใช่ พี่ณัฐวุฒิท็อป พี่ปีชาปิดหนึ่งหมื่นครับ
โอ้โห พี่จ๋า นี่ พ่อคลิง
โอ้
พ่อคิงก็เหรียญเป็นหมื่นแล้วนะ
ใช่โอ้พี่วิโรจน์ไม่ทันครับนิดเดียว ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่แฮปปี้
อ่าพี่เขาวางบ้านปืนพี่เขาวางมาได้วันพุธ สำหรับพี่นะผมให้พี่มาได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแจ้งว่ารับกี่คิว พ่อกิ้งเหรียญกี่บาทแล้วครับ ต่อโค้ด
พ่อขิงสี่ถึงห้าพันครับ
สองเหรียญเป็นหมื่นแล้วไหม
โอ้เป็นหมื่นแล้วพี่
โอ้โห
พี่ปีชาบอกไปด้วย
อ่านี่
พี่ปีชา โอ้คุ้มมากคุ้มเลยครับกล่องนี้
อันนี้เนื้อยา
อ่า
กดโอเคโอเคให้ผมก่อน
สวัสดีครับพี่ตุ๊กสปป.ลาว
โอ้นี่
สบายดีอาจารย์โอ๊ต
สบายดีครับ นาคปกอันนี้สองสี่เก้าศูนย์ นี่ รับเช่าไหมครับผมรับเช่าพระที่ผมชอบ
โอเคโอเคโอเค รายการเหมาวะอ้ายมาไม่ทันนะ
อ่าเหมาเลยรายการเหมาเลยแบบนี้
อาจารย์โอ๊ตเปิดสอนเมื่อไหร่ครับพี่กิตติคุณ
ใจเย็นๆก่อนดูใน YouTube แล้วทำตามที่ผมบอกอ่ะพี่ก็ดูพระได้แล้วพ่อแดงทุ่งคอก
ส่งเรียนดีมาก
ใครส่งมา
พี่แผ่นผ่าพี่ณัฐวุฒิแผ่นผ่า สามร้อยได้ไหมเขาบอก
รอเลยอ่ะ
อ่ะ
ก็จัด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 มาสิครับนี่ถ้าส่งพระมาพร้อมราคาอย่างนี้มันถูกใจวัยรุ่น นี่ฮะเหรียญพระพุทธชินราชพิษโลกปีศูนย์ห้าด้วย พี่ฟางกวางอย่าเพิ่งมา ได้เจอผมแน่นอน ผม นะรับไปพี่เขาวังหนึ่งคนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแจ้งผมขอเช็คคิววันพุธก่อน
ส่ง
นี่
ชอบดูอาจารย์ครับโอ้โหพี่ตุ๊กบอกเสียได้
นี่นี่เขารู้จริงนะ พระนาคปกเนี่ยงานฉลองโรงเรียนศรีพรหมินทร์รู้ป่ะใครเสกพ่อคงมากระพร้อมปู่รอดบางน้ำวน
ใครพี่ อืม โอ้
พ่อจงหน้าต่างนอก
โอ้โห
พ่อเปลี่ยนวัดใต้พ่อแดงเขาบไดยิด
สุดๆ
พ่อพินวัดอุบลแม่งานนี่
ผมเดียวรู้เรื่องเลย เพราะขิงมีจานเลย
พ่อคลิ้งมีโค้ดสิ
มีของสวย